เล็ก
ผมว่าผมต้องทำมาแล้วพี่
มั่นใจนะ
ไม่ถอยหลังพี่
โอเค เป็นยังไงเล็ก เห็นไหมการตัดผมมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดหรอก
แต่ผมยังไม่ได้เห็นกระจกเลยนะพี่
ได้จัดให้ <laughs>